ตึงตึงตึง อัปเดตล่าสุดจ้ะพี่น้อง หลังจากฝนหยุดตกไป3วัน ฝนหยุดตกไป3วัน สวัสดีพี่น้องเด้อ พี่น้องป้องปายยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่โบต้า หลังจากฝนหยุดตกไป3มื้อแม่โบต้าก็เซาสูบเพราะว่า เพิ่นว่าฟ้าสิมาอีก ฝนสิมาอีกหยุดไปวันที่2วันที่3วันที่5วันที่6นี่ล่ะพายุสิมาแต่นี่ก็เลยใช้วิธีการ ปล่อยน้ำออกทางเพราะว่าน้ำมันหลายก็เลยปล่อยออกทางคลองบ่ได้ใช้เครื่องสูบ3มื้อพี่น้อง ได้ส่ำนี้ล่ะ แต่ว่าข้าวน่าสิบ่เกิดแล้ว เพราะว่ามัน10กว่าวัน10วัน10มื้อ11มื้อไปแล้ว ต้องหาพันธุ์ข้าวใหม่มาหว่านอย่างเดียวไถหว่านใหม่ หรือไม่ก็ตกกล้า แต่แม่โบต้าคงไม่ตกกล้าแล้ว พูนพ่อกับลูก ไปเบิ่งน้ำหัวนา ธันวา ธันวา พูน ไปเบิ่งน้ำอยู่หัวนา นาไร่นี่ประมาณ10ไร่19ถึง10ไร่ มันเป็นคันแท่นำเนาะ10ไร่11ไร่ประมาณนี้แหละพี่น้อง เพิ่มทุน100% เพราะว่าข้าวบ่น่าสิเกิด ถ้ามีบุญอยู่ก็สิเกิด บุญหยังก็ซอยยากอยู่เพราะว่ามันหลายมื้อโพด เพราะว่าบางคนที่เขาปล่อยน้ำตกนี่ ฝนตกซุมื้อเพิ่นน้ำบ่ได้ขังเพิ่นก็บ่เกิด เกิดแบบ30% แต่ของเรานี่คือท่วม100%เลย มีนิดหน่อยที่ไม่ท่วม คูเขียวๆน่ะคือบ่ท่วมบ่แน่ใจว่าข้าวหรือหญ้า ของเพิ่นนี่นาเพิ่นทางเทิงเพิ่นเป็นนาไร่น้อยแล้วก็ อยู่ติดกันน้ำเพิ่นบ่ได้ขังเลยก็แทบจะไม่เกิดเพราะว่าฝนมันตกทุกวัน เพิ่นก็ระบายน้ำออกได้ทุกมื้อ น้ำเพิ่นบ่ขัง ก็ถือว่าบ่เกิด เกิด30%ไม่ถึง70พี่น้อง แต่ของแม่โบต้านี่ขัง100% 90%ก็ได้เอ้า บ่เมื่อยเบิดกำลังใจละ เพราะว่า ของเราคือเซฟทุนทุกอย่าง ไร่สีขาวๆที่เป็นนี่ คือไร่นาไร่นี่ประมาณ11ไร่ อยากมีเงินถมก็บ่แม่นเรื่องง่ายเด้พี่น้องเฮ็ดคันคูก็ได้ ต้องจ้างเพิ่นเฮ็ดอีก ยกร่องคันแทมันก็บ่ได้เพราะว่านาเราเลิก นาเลิกนาใหญ่สมัยแต่กี้เพิ่นเป็นโนน ปู่ว่าเป็นโนน เป็นโนนแล้วก็ขุด ขุดมาเป็นไร่นาแล้วก็ลบไร่นาออก เพราะว่าลบขุดไว้เลิกแล้วไงเพราะมันเป็นนาโนน โนนเหมือนโนนใหญ่นี่ล่ะโนนแบบนี้เลย เพิ่นก็อันนี้ก็เป็นโนนเลยนี่โนนโคกใหญ่ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งแม่โบต้าหว่านข้าวมะลิ 105 ตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภา ฝนตกมาฮอดวันที่ 30 30 ว่าฝนสิหยุด 31 ก็ยังตกอยู่ หยุดไปวันที่ 30 ฝนหยุดไปวันที่ 30 31 มาตกเหมือนเดิม หยุดวันที่ 1 วันที่ 2 มื้อนี้น่าสิเป็นวันที่ 3 ก็ยังสภาพนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าคลองมันใหญ่แฮงก็คือทำใจไปนำ บุญสิหลาย 300 ยอดพู้นล่ะ เขาค่อยสิเกิด แต่โดยธรรมชาติแล้วมันช่วยไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า น้ำมันท่วม ฝนหว่านแค่หว่านข้าว ฝนตกฮึมันก็บ่ดี แต่อันนี้ของเราคือขังไปเลย ถ้ามาก็คือมาคืนสองคืนสามคืนได้อยู่ บ่เกิน 3 คืน แต่นี่มันบ่แม่น 3 คืน มันเป็น 10 7 วันว่าจะลงก็ไม่ลง ว่าหว่านข้าวฟ้าวแล้ว สิได้มาเบิ่งดูแลสวนพุทรา แล้วมาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเพิ่ม ก็ยังสิได้กลับไปเบิ่งข้าวอีกพี่น้อง อัปเดตสวนพุทราให้เบิ่ง ไอ้ไฮ่นาที่น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วม 10 วัน 11 วันนี้ล่ะ ก็ระบายออกแล้วหยุดตกไป 3 มื้อแล้ว เกือบ 3 วัน 2 วันกว่า เพราะว่าคืนวันที่ 3 มันก็ยังตกอยู่เป็น 2 วัน เว้าแบบเหนื่อยอ่ะ เมื่อย เหนื่อยแล้ว เหนื่อยในใจ แต่ก็ต้องเฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง บ่ถิ่มบ่ปะดอกนี่ สวนพุทราประมาณ 2 เดือน 60 วัน 60 กว่าวันแล้วล่ะ 2 เดือนแล้ว หลังจากตัดทำสาว แต่ก็มีตกช่อ มื้อนั้นลมฝนก็หักไปหลายง่า สามสี่ง่า ว่าเลือกดีแล้วนะ เลือกแล้วเลือกอีก แต่มันทั้งลมทั้งฝนแฮงเนาะ มื้อวันที่ 27 28 นั่นล่ะ เนี่ย จนลู่ลมไปเลย แถวนี้สิแบบลู่ลมทนได้ก็คือถือว่าโชคดี หักไปสามต้นก็ถือว่าโชคดี ดีกว่าเป็น 10 ทางเนี้ยต้นนี้สิลู่ลมไปเลย เอียงไปอีกข้างหนึ่งเลย ลู่ลมไปฝั่งนู้น คลองนี้เป็นคลอง 60 ต้น คลองที่สอง ตอนนี้ก็ยังปล่อยน้ำออกจากคลองฝรั่งอยู่พี่น้อง เริ่มใส่ค้ำแล้ว เพราะว่ามันล้มเอียง มันลู่ลมไปเลยเห็นไหม หญ้าตัดหญ้าก่อนที่จะหว่านข้าวเลยนี่ หญ้าขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ใส่ไม้ค้ำยัน ตอนแรกว่าสิบ่ค้ำแล้ว จะปล่อยให้เขาแบบ ไม่ เฮาสิแบบ ให้เพิ่นตั้งโตแล้วก็หย่อนลงมาเอง สิบ่ค้ำ สิได้ค้ำคือเก่า ค้ำให้เพิ่นสู้ลม คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง มาเว้าสู่กันฟัง นาข้าวน้ำท่วม10วัน ก็ต้องเตรียมเริ่มเบิ่งก่อนว่าฝนไปอีหลีบ่3มื้อ4มื้อ5มื้อ มื้ออื่นเบิ่งน้ำตกแล้วก็หว่านใหม่ ต้องสูบน้ำออกให้หมดเลยอะ หมดโดยที่ไม่มาเติมอีก ค่อยแช่ข้าวแล้วก็หว่านใหม่ พอเราหว่านข้าวแล้วบาดนี้ว่าฝนสิขาดช่วงแล้วบัดนี้ มันจะเป็นยังไง ขาดจริงหรือไม่จริง แม่โบต้าเอาคลิปมาฝากพี่น้องประมาณนี้ค่ะ ขอกำลังใจให้ชาวไร่ชาวนานะคะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องแล้วก็เจ้าของนำ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน หรือว่าผู้ใดที่สนใจแวะเข้ามานะคะ สวนแม่โบต้าทำสวนพุทรา เพื่อนใหม่ๆที่แวะเข้ามา ทำสวนพุทราสามรส มีต้นพันธุ์ส่งทั่วประเทศ ต้นพันธุ์สายพันธุ์ดี มีหลากหลายสายพันธุ์ สนใจพันธุ์ใดก็สอบถามเข้ามา เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อ แดดร่มลมตกแม่โบต้าเอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง โชคดีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย อยู่ดีมีแฮงทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้มาถ่ายอยู่ทางหลังสวน โอเค สวัสดีนะคะทุกคน